ค่ะทุกคนแหนมที่ออนทำเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนขาเบิ้งแน่พี่น้อง สีงาม สีแดงอ่องตองเลยนะคะ พี่น้องค่ะเบิ้งแน่เนี่ยแหนมเบิ้งแน่แซ่บแซ่บนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าทำสูตรที่ออนให้ให้นะคะ ทุกคนขารับรองว่าคุณได้กินแหนมอร่อยอร่อยแน่นอนนะคะ ทุกคนขาออนนี่ไม่ไม่เคยใช้แบบว่าเทศแหนมแบบใส่เกลือใส่หยังผสมเองนะคะ เพราะว่า เวลาออนทำออกมาแล้วมันเน่ามันกินไม่ได้ออนก็เลยใช้ใช้ผง ไอแหนมของตาโลโบเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันง่ายแล้วก็คือคือมันแน่ใจเลยว่าแหนมเราทำออกมาได้กินแน่นอนไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าออนเฮ็ดบ่เป็นนะคะออนต้องใช้ผงแหนมสำเร็จรูปนะคะ ทุกคนแต่ว่าอร่อยแน่นอนนะคะ เพิ่มความอร่อยของกระเทียมนะคะ กระเทียมจะเป็นตัวที่ทำให้แหนมเราหอมอร่อยมากขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็หนังหมู นะคะ ทุกคนโอเคค่ะโอเค เดี๋ยววันนี้ออนจะทำข้าวทอดยำแหนมเดี๋ยวจะทำข้าวทอดก่อนนะจ๊ะไว้มาดูข้าวทอดนะคะ ทุกคน